สวัสดีครับนกน้อยโคราชครับเพจตะกร้อโคราชครับเดี๋ยวมาดูแผนนี้ครับ สนามตลาด100 ปีนะครับ เป็นแผลเสือแปรข้ามฟรีนะครับ ระหว่างบุรีรัมย์นะครับ กับ โคราชเหมือนเดิมครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนตัวเตะลงมาครับน้องต้าตัวชงนะครับ เสื้อสีชมพูครับกับน้องเอ็มนะครับ เสื้อสีดำนะครับ จากบุรีรัมย์ฝั่งนู้นก็จะเป็น น้องปื้มนะครับ น้องปื้มกำลังเสื้อสีเขียวครับจะเสิร์ฟลูกนะครับ แล้วก็ อึ่งนะครับอึ่งเสื้อฝั่งนู้นนะครับพวกหัวนะครับ ก็เป็นแลกข้ามนะครับ ระหว่าง น้องปื้มกับ น้องเอ็มนะครับน้องเอ็มเดี๋ยวมาดูกันนะครับแปรข้ามฟรีครับ ต่ำไปหน่อยนะครับ หรือว่าเอาขึ้นอีกนิดนึงไหมครับเดี๋ยวผมขยับขึ้นอีกนิดนึงไหม1-0ครับ โอ้โหเสิร์ฟยังไงดีไกลครับ โอ้ยไกลครับ โอ้เกือบอยู่ครับ มาดูครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับแผนนี้ครับแปรข้ามฟรีนะครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีครับ ระหว่างบุรีรัมย์นะครับ ฝั่งนี้น้องต้าคนเดิมจะเปลี่ยนตัวเตะครับเป็นน้องเอ็มครับนี่ครับน้องเอ็มเสื้อดำนะครับ จากบุรีรัมย์ฝั่งนู้นก็จะเป็นน้องปื้มนะครับ น้องปื้มเสื้อสีเขียวกับน้องอึ่งนะครับ น้องปื้มนี่ครับกำลังจะลอยเตะนี่ครับนี่ครับกำลังจะลอยเตะนี่ครับน้องปื้มครับน้องปื้มนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วยกันหลบนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีครับ1-0ครับ เสิร์ฟออกครับ 0-1ครับ
เล่นได้แล้ว พ่อมันมาเตะเวทก็ได้ถวยนครสวรรค์มา
1-0
อื่นมันเตะแต่พ่อไม่เวทไม่น่ากลัว
โอ้เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ครับ โอ้เตะลงไปครับน้องเอ็มนะครับ จากบุรีรัมย์นะครับน้องเอ็มก็เคยมาเตะที่นี่แล้วนะครับ วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
กินไหมเนี่ย
วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
มาตอนนี้มีคนใช่ไหม
0-1ครับ เสิร์ฟเข้ากลางโอ้โหเสิร์ฟ ปื้มยังไงยังไงโอ้โหเตะลงไปครับน้องปื้มครับ
ใครจะรับหรอคะเนี่ย ใครจะรับหรอคะเนี่ย ฮะ เออ โอ้หายแต้มลอง 4,000ไปเลยลอง3
1-0ครับ
2ลอง400โอ้ ไม่ได้กัน กินของร้อยเดียวเดียวเลย กินหาหรือลองเดี๋ยวว่า
เฮ้ยเสียนะครับโอ้โหเอาแล้วครับเป็นโอกาสของบุรีรัมย์นะครับน้องเอ็มยังไงบุรีรัมย์นะครับน้องเอ็มยังไง เตะลงไปครับได้อีกหนึ่งแต้มครับเอาแล้วครับ ชงเสียนะครับสำหรับอื่นนะครับลูกนี้ครับชงล้มเองนะครับ 1 เท่ากันครับ โอ้เสิร์ฟดีครับ ปลื้มยังไงปลื้มยังไง
ดีไหมเนี่ยดีไหมเนี่ย
โอ้เตะออกครับออกครับตรงนี้ครับ ได้อีกหนึ่งแต้มครับสำหรับบุรี 2-1โอ้เตะเสียเองครับสำหรับน้องปลื้มครับตรงนี้ครับ เข้าตัวนิดนึงนะครับเข้าตัวนิดนึง แบงใส่แบบนี้3-1ครับ
แต่ข้างอย่าเตะ
แหละเขาไม่ดูดอก วนเวียนอยู่ตรงแข้งขากูนี่
1-3
อ้าวใครจะเตะเขาเนี่ยเอาแล้วใครจะรับล่ะเอาแล้วใครจะรับล่ะ
ไม่มีใครเม่นมา
อ๋อเฮ้ยนึกว่าจะปัดเห
น้องปื้มโอ้โห เสียง่ายๆนะครับน้องปื้มครับ2 แต้มนะครับพูดถึงก็
มึงว่าแต่มึงดักปลาเนี่ยมึงเซ็ตที่จะเนี่ย
ชงสวยอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับแต่ว่าพลาดเองนะครับสำหรับน้องปื้มครับแต่ว่าก็ยังต้นเกมอยู่นะครับ
กินเบียร์ไป3 แก้วแล้ว
ก็ยังต้นเกมอยู่นะครับ
ทีมงานต้องเทจะแผลแล้วเราเนี่ย
4-1ครับ
เกี่ยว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 นั่น
โอ้โหเกือบอยู่ครับ
ระวังขาเช็ค
เอาละครับ1-4ไปโอ้โหไม่ข้ามครับไม่ข้าม
ต้อนรับน้องเต็งนะครับทีมงาน
ชุดทีมงานชุดน้องเต็งครับ ก็ขอต้อนรับทุกทีมงานนะครับก็โอ้โหน้องปื้มเสีย3 ลูกครับ3 ลูกแล้วครับ
มึงดักป่าไงวะคิด
น้องปื้มนะครับ
100 ปีของเชษไง
5-1ครับโอ้เสือแฝกข้ามฟรีนะครับ5-1ครับ โอ้เตะลงไปครับ เกมกี่แต้มเนี่ย12หรือ13 1-5โอ้น้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอ้ เตะลงไปครับ5-1เสิร์ฟไปหาอึงเกิดกับหลังนิดหน่อยครับโอ้ไกลครับไกลไกลเตะติดเกี่ยวเอ็มต้องเล่นเองแล้วครับแล้วก็ยังไงครับ โอ้เตะลงไปครับ1-5ครับ โอ้เสิร์ฟโอ้ง่ายครับ โอ้ลูกดีครับลูกดีครับลูกดีครับ5-1โอ้เปิดไม่ดีครับโอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โหได้ไหมได้ครับได้ไหมครับ โอ้โหทำไม่ข้ามครับโอ้โหลูกนี้ครับนู่นเลยครับพิสิทธิ์ตกเก้าอี้เลยครับใครยังทำครับโอ้ตายแล้วครับตายแล้วครับ อ่ะมาดูกันต่อครับมาดูกันต่อ1-5ไปโอ้โหเสิร์ฟสวยครับลูกนี้ครับได้อยู่ครับ สวยงามครับโอ้โหเตะลงไปครับ5-1โอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามครับ1-5ครับ โอ้โหสวยงามใครคอมเมนต์มาสักหนึ่งคอมเมนต์หน่อยครับ อยากเห็นคอมเมนต์ที่มันขึ้นมาครับยังไม่เห็นคอมเมนต์เลยครับ5-1เปิดมาปื้มยังไงติดไหมโอ้เสียครับเสีย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะครับขอบคุณมากครับแสดงว่าปกติครับ1-5โอ้ไม่ดีครับโอ้ยังได้ครับแล้วก็ สวยงามครับสำหรับน้องเอ็มครับ5-1ครับเสริมมาที่อึ่งครับ ปื้มยังไง ชัดเจนครับแล้วครับเริ่ม เข้าที่เข้าทางครับเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว1-5ครับ ได้ไหมโอ้ได้ครับ5-1โอ้ได้แต้มเลยครับเสิร์ฟดีครับน้องต้าครับ ลูกนี้ทัดเน็ตลงไปเลยครับ6-1เสิร์ฟดีครับเปิดกลับหลังนิดนึง ได้ไหมหยอดครับโอ้โห ไม่ทันครับสำหรับน้องเอ็มครับยอดสวยครับน้องปื้ม
อะไร
1-6ครับ
ทำไม
ถ่ายรูปไปเลย ใครจะตั้งดีกว่ากัน
6-1ครับ
แล้วมีคนรอ
เขาถามว่าใครจะเข้าโรงพยาบาลก่อนกันดีกว่า
แล้วมีคน รอสมน้ำหน้าด้วยหนุ่ม
เตะเลยพี่เชงเตะเลยเตะเลยอยากเห็น
เอาลูกประตูวะ
อยากเห็นอยากเห็นเอาเลยเฮียเตะเลยเฮียอยากเห็น
อยากใจอยู่แล้ว
6-1ครับ โอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้ เสิร์ฟสวยงาม1-6ครับ1-6อยู่เสิร์ฟไปที่เอ็มครับโอ้เปิดดีครับ
เดียวนี่เดียวนี่ เดียวนี่
6-1ครับ
ไม่ฉีดยากันเนี่ย
เทพมันต้องไปติดที่ปากช่องมันจะเกิด
<laughs> 1-6
เนาะกับท้าถามเขาก็สวย
เสิร์ฟมาที่เอ็ม ส่งซ้ายครับแล้วก็ถึงไหมโอ้ถึงครับ โอ้ลอยตัวเบามากครับสำหรับน้องเอ็มครับ
จริงยังไม่ ยังจะไปท้าเตะ
จับดูเทศดู
6-1ครับ
กลัวใครเลยนะโอ้ ผู้สร้างผู้สมนะ
ยอม
ก็น่าจะแพ้ครับ1-6โอ้เสิร์ฟสวยครับตรงนี้ครับ
เลโก้เดี่ยวกอได้ไหม
เตะปะล่ะ
เลโก้กุ้งกอเดี่ยวได้ไหม
เอาสิ
เตะจริงไหมน่ะ
เลโก้เนี่ยกุ้ง
เตะได้เอา
ไปแล้วครับ โอ้โหเกือบข้ามครับนิดเดียวนิดเดียว
อย่าด่านะ
อย่างดีเลยเยี่ยม
เอาแค่นี้ก่อนดีนะขวัญก่อนดีนะ
สวยงามครับ
โอ้ย
ตอนนี้ก็ไม่สบาย
ดูเลยเถอะนะ
6-1ครับ
ลำเองแต่ว่าลำเองแต่ว่า
เออ มาท่องไหม
เมื่ อวานนี้ได้ลูกเสิร์ฟรับโยกใหม่แล้วนะได้นะ
เออ
สวยงามลูกนี้สวยงามครับสำหรับน้องปื้มครับ
เมื่อวานนี้โหได้ลูกเสิร์ฟใหม่ ไม่เสียไม่
แต่ข้างไปไหนวะ แต่ข้างก็อยาก
6-1ครับ โอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับโอ้โหหลุดเลยครับเสิร์ฟดีครับเมื่อกี้เสิร์ฟดีมากครับ7-1ทานิสอีกแล้วครับโอ้บอลหลุดครับยังไงอื่นต้องแก้ไขแล้วครับโอ้ทำได้ดีครับเป็นโอกาสของบุรีรัมย์ครับน้องเอ็มยังไงโอ้เตะเสียเองครับเสียลูกแรกครับสำหรับน้องเอ็มครับโอ้โหลูกนี้ครับ เตะเสียเองนะครับสำหรับน้องเอ็ม
แน่ปองบอกว่าผมก็ปองข่าวฟรีปองก็ทอมได้ไหม
โอ้ นี่เอาออกนี่
อยากมีสาวมา
โอ้ยเตะมันออก
7-1ครับ โอ้เสือไปที่โอ้เปิดดีครับ ไม่เหลือครับตรงนี้ครับ1-7ครับ ไม่มี
ทุกอย่าง
2-7
สมบูรณ์แบบ
ลงหลังครับลงหลังน้องเอ็ม ออกครับ
แต่เห็นแกเลยแบบดูแบบยังไงไม่รู้ทำไมให้แกกินเหล้าหรือเปล่าวะนะ
2-7ลูกดีครับได้แต้มครับโอ้โหเสิร์ฟดีเข้ากลางเลยครับ
ไม่หรอกเป็นโรคตาแดงไงแล้วต่อไปผู้คนในสนาม อย่างไร
นกน้อยมันยังไรก่อนเนาะเขาบอกว่าเป็นนี่ไอ้มองนมอะไรพูดไปทั่วถามไปอะไรเทก็เฮ้ยไปดูนมดูอะไร
โอกาสของปื้มเล่นเองแล้วครับแล้วยังไง โอ้ได้หนึ่งแต้มครับได้หนึ่งแต้มเริ่มไล่แล้วครับ
โอ้ด้วย
3-8ครับ
ไม่ได้เกิดได้เพราะ
เขาไม่เอา เซ็งจะเอา จ้าปอก็เอาลูกเสือปอเถอะวัดไปเลยปอไป ค่าข้าวต้มไปปอวัดไปเลย
8-3
แต่หนูเสมอด่ากันอีกนะ
ลูกออกครับลูกออกครับโอ้กรรมการชี้ออกครับ
ธรรมดามันจะเป็นเรื่องแปลก ตัวผมมงเลย
9-3โอ้สวยงามครับลูกนี้ครับแก้ไขดีครับน้องปื้ม
เปิดเอาเบียร์ไหมล่ะ
3-9
กลัวตายนี่น่ะ
โอ้เสิร์ฟดีครับ ได้ไหม
แก้วมัน
โอ้ได้แต้มเลยครับเสิร์ฟดีอ่ะ4-9แล้วครับ
มันเป็นที่สกัดดาวรุ่งไง
เริ่มไล่มาเลยครับ 4-9นะครับ
ที่ลำโพงก็มีตัวที่นี่
เสื้อเหลือง
ตัวผลิต
ใส่เสื้อก็รู้
บ้าแก่เสือแดงเจ๊เดี๋ยวไม่ซ้ำ
4-9 ครับ โอ้เสิร์ฟดีครับโอ้เสิร์ฟโอ้ยังอยู่โอ้สวยงามครับลูกนี้ครับ
เกี้ยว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 
โอ้อะไรทอมนั่งยิ้มอย่างเดียวเลยครับ
9-4
ทอมก็ จะใครติดต่อสร้างบ้านมันจะหาทอมเลยบอกเขาด้วย
เออ
ว่าจะสร้างบ้านสร้างให้พ่อได้อยู่แต่พ่อไม่เอา
จะ อ๋อ
เปลี่ยนส่งครับ
ทอมบอกชอบ
กีฬาพร้อมนะครับ 4-9
4-9ครับ เสิร์ฟไปโอ้ไม่ข้ามครับไม่ข้าม13แต้มไม่ดิวนะครับ13แต้มไม่ดิวครับ
9-4
9-4ครับ
ไม่มีทางเตะต่อสองตาเก็บไม่เตะ
โอ้โหออกครับ
ตาแตกอะไม่แดงละที่นี่เลือดออก
โอ้ลูกดีครับลูกดีครับ
ป้าคุณบอกตัว
4-9
มาว่ะ คนเตะก็ยังดู
เออสวยงามครับน้องเอ็ม
เหลี่ยมหนักคุณนั่ง
นักกีฬาพร้อมนะครับ 9-4
9-4
แล้วป้าปูนั่งตรงไหนวะมองไม่เห็น ป้าปูนั่ง
โอ้โหได้ไหมโอ้โหล้นเองเลยครับ ครับเป็นโอกาสของน้องเอ็มเรียบร้อยดีครับได้1แต้มเป็น 10 นะครับโอ้โหพลาดเองนะครับสำหรับ
นี่ว่าเจ็บ
อย่าไปเจอกับคนพิการนะ
เอิงนะครับสำหรับเอิง
ดีอ่ะดู
นักกีฬาพร้อมนะครับ 10-4
14ครับ
เปลี่ยนส่งครับ
เป็นยังไง หัวหน้าค่ายถามว่าอยากอยู่ต้องการใช่ไหม
เอ้าถ้าต้องการผมก็ไป
เฮ้ย
โอ้น่าจะออกครับลูกนี้ครับ
ผมไม่สามารถเข้าไปไหนได้ไม่ทางแล้วเดี๋ยว ผมไม่ชนะเปลี่ยนเล็บเลยเนี่ย
11-4ครับ
4-4
แต้มเดียวนะครับแต้มเดียวนะครับ
โอเคครับมีอะไรติดต่อไปได้ครับผม
เฟซเดิมเฟซเดิม
โอ้เตะดีครับ
ทำหัวทำ
ทำไม
4-11
4-11ครับ
กินเรื่องอะไร
เอาจับจับใหม่เอา
ไม่ ส่ง
ทำไมมีตรงนี้
โอ้ออกครับได้1แต้มครับสำหรับน้องปื้มครับกับน้องเอืองนะครับ
กีฬาพร้อมนะครับ 5-11
5-11 ลูกออกครับ
ก็ครับ5-11
5-11ครับ
ต่อไปปากช่องก็ต้องไปอยู่ทีมงานเขานะ เขานา
เปลี่ยนทรงครับ
เอลันยิกนี่ เรือเด็ก
นักกีฬาพร้อมนะครับ11-5
11-5ครับโยงหลังครับจะเกมได้หรือเปล่าจะล็อกได้ไหม โอ้เตะดีครับยังล็อกได้อยู่ครับ
เปลี่ยนทรงครับ
จะฮะได้อย่ากวนตีนนั่นน่ะ
5-11
5-11
ก็อย่างนี้ก็ลงต้องทำเอง
เอ็มว่ายังไงโอ้สวยงามครับตรงนี้น้องเอ็มเตะ
เปลี่ยนทรงครับ
ลงไปครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ11-5
11-5
เตะไหมนี่
เปลี่ยนทรงครับ
เฮ้ย
5-11
5-11ออกครับ
ก็ออกครับ5-11
5-11
ตะกร้อดี
น่าจะดีครับลูกดีครับได้อีกหนึ่งแต้มครับ6-11ครับ
กีฬาพร้อมนะครับ6-11
6-11
ดูแบบยกอย่างนิ่ง
เปลี่ยนทรงครับ11-6
11-6ครับ
เปลี่ยนทรงครับ
เสิร์ฟดีครับ
ดีรับดีเปิดดีเตะ
แล้วก็ไม่เหลือครับ
เปลี่ยนทรงครับ
จะเจอทำใจ
6
ต้นอะไร
เอ้ยตัวครับ11-6
11-6ครับแต้มเดียวนะครับฝั่งทีมงานบุรีรัมย์โหเสือไปเข้าหัวครับ โอ้สวยงามครับ
เปลี่ยนทรงครับ นักกีฬาพร้อมนะครับ6-11
โอ้ยญาติกันทำไม
ได้แต้ม
มองไม่เห็นครับแป๊บนึงครับ
นักกีฬาพร้อมนะครับ
คู่พี่อ๋อใครชนะครับคู่พี่อ๋อฝั่งบุรีรัมย์ชนะนะครับฝั่งบุรีรัมย์ชนะเป็นน้องต้ากับน้องโจ้ชนะไปนะครับ13น่าจะ13เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับแต่ฝั่งบุรีรัมย์ชนะไปนะครับ
7-11 นักกีฬาพร้อมนะครับ11-7
11-7ครับ แต่หาปื้มครับ ได้ไหมโอ้โหเตะเสียเองครับก็เกมไปนะครับ เป็นชัยชนะของฝั่งบุรีรัมย์นะครับน้องต้ากับน้องเอ็มนะครับก็ชนะไปก็เดี๋ยวผมตัดคลิปนี้แล้วมาดูคู่ต่อไปนะครับก็เป็นบุรีรัมย์เป็นเสิร์ฟเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีนะครับก็เปลี่ยนตัวเตะลงมานะครับเปลี่ยนตัวเตะลงมาทั้งคู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับคลิปนี้ผมขอตัดเลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ